สวัสดีครับ พบกับชออุ้มเกษตรวันหยุดอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดต มือใหม่หัดปลูกสวนองุ่น อี พี สิบเจ็ด แล้วนะครับ ผมก็จะทำแค่ประมาณ ยี่สิบ อี พี แล้วผมก็จะไม่ พูดว่ามือใหม่อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ หาต้นองุ่นต้นพันธุ์จากมอเกษตรนะครับ ผมไปซื้อจากงานเกษตรแฟร์มาปลูกเพื่อทำโรงเรือนแห่งที่สองนะครับเนี่ย โรงเรือนแห่งที่หนึ่งของผมก็ทำการรื้อเรียบร้อยนะครับ เอามาสร้างเป็นโรงเรือนที่สองนะครับ จากสองโรงเรือนใหญ่มาเป็นห้าโรงเรือนเล็กนะครับ โรงเรือนหนึ่งของผมก็คือระยะประมาณ แปดคูณสี่นะครับ โรงเรือนเล็กนะครับ ก็ โรงเรือนหนึ่งผมก็จะใช้ประมาณแปดต้นนะครับ ก็คือโรงเรือนเล็กโรงเรือนหนึ่งก็คือแปดคูณสี่นะครับ มีห้าโรงเรือนนะครับ ทั้งหมดเอามาย่อยสลายนะครับ ผมก็จะเป็นไกด์แนวทางให้ทุกคนที่อยาก ปลูกสวนองุ่นเป็นของตัวเองนะครับ เพื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อความสุขเพื่อการขายเพื่ออะไรนะครับ สามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่ดินเปล่านะครับ เราจะต้องปลูกองุ่นกี่ต้นนะครับสำหรับพื้นที่ดินเปล่านะครับ ก็คือขั้นต่ำนะครับสามสิบห้าต้นองุ่นต่อหนึ่งไร่นะครับ เพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ ในอนาคตนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ การปลูกพืชลดภาษีพื้นดินนะครับ ก็พื้นที่ดินนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราอยากปลูกอะไรนะครับ ถ้าเราเน้น แบบเลี่ยงภาษีจริงๆก็คือปลูกกล้วยครับ ตามหลักแล้วก็ควรจะปลูกสองร้อยต้นเป็นขั้นต่ำนะครับสำหรับต้นกล้วยนะครับ ก็สามารถลดหย่อนยด ลดหย่อนภาษีได้นะครับ ขั้นต่ำนะครับ ปลูกแล้วต้องทำยังไงนะครับ ปลูกแล้วต้องแจ้งเทศบาลตำบล นครอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ดินของท่านท่านท่านต้องไปแจ้งนะครับ ว่าเรา ปลูกพืชเพื่อ ลดหย่อนภาษีแล้วนะครับ ก็อะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่ำสุดก็จะเป็นต้นมังคุดนะครับ จำนวนต้นต่อพื้นที่หนึ่งไร่ขั้นต่ำนะครับ คือสิบหกต้นนะครับ สูงสุดก็จะเป็นพวกกล้วยนะครับ เสาวรสนะครับ พวก ไม้ตระกูลเลื้อยต่างๆนะครับ ก็ประมาณสี่ร้อยต้นนะครับ แต่จริงๆมันเป็นสองร้อยต้นนะครับ พรบก็ กำหนดไว้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ผมบอกให้เลยขั้นต่ำนะครับ ต่ำสุดๆก็คือต้น มังคุดนะครับ สิบหกต้น รองลงมาก็จะเป็นพวกเงาะ มะพร้าว พวกนี้นะครับมะม่วงครับยี่สิบต้นต่อหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่มี หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับ หนึ่งงานก็คือสี่ร้อยตารางเมตรนะครับ สวนของผมก็คือแปดคูณสามสิบนะครับสวนองุ่นนี้นะครับก็คือ สองร้อยสี่สิบตารางเมตรนะครับไม่ถึงหนึ่งงานนะครับก็ครึ่งงานกว่านะครับ <laughs> นี่คือการ เริ่มต้นปลูกของผมนะครับก็ไม่มีอะไรครับ การสร้างโรงเรือนนะครับแนะนำว่าเราควรจะใช้ อุปกรณ์เขาเรียกว่าเสา โรงเรือนนี่จะย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ การสร้างเสา โรงเรือนนี่แนะนำควรจะเป็น เหล็กนะครับ ไม่ควรเป็นคอนกรีต ที่ผมแนะนำอย่างนี้ก็คือถ้าเราปลูกองุ่นเจ๊งเราก็ขายเหล็กได้คืนนะครับ นับวันเหล็กยิ่งราคาแพงนะครับ ถ้าสมมุติว่าอีกประมาณ ห้าหก ปีข้างหน้าเราก็ขายเหล็กโรงเรือนของเราก็ได้ราคาอาจจะไม่ขาดทุนนะครับพูดง่ายๆเหล็กมีแต่ขึ้นไปหน้าครับแต่แต่ว่าลงทุนสูงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเสาคอนกรีตถ้าเรารื้อโรงเรือนต่ออีกมันก็ ราคามันก็ต่ำลงนะครับความแตกต่างระหว่างการลงทุนนะครับ ก็คือสสนักการเมืองเคยผมเคยฟังนะครับสนามบอลบุรีรัมย์ทำไมถึงสร้างเป็นเหล็กเพราะ ถ้าผมเจ๊งผมก็ขายทิ้งได้ครับ <laughs> แล้วแต่คนจะคิดครับต่อไปก็เป็นการปลูกของผมนะครับต้นพันธุ์ก็มาจากมอเกษตรนะครับพอเราสามารถที่จะไปเลือกพันธุ์เองได้ครับเลือกตอพันธุ์เองได้ครับว่าเราชอบพันธุ์ไหน หลักๆของผมก็คือชอบ พันธุ์องุ่น เอส สี่สิบแปด นะครับมันก็มีข้อดีหลายอย่างและมีข้อเสียหลายอย่าง ตอนแรกผมก็ชอบไซมัสคัสนะครับแต่ว่ามันคงขายไม่ออกครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะใช้สารเคมีเยอะจากทางจีนนะครับทำให้ มันไม่ค่อย มีเขาเรียกว่าอะไรครับ มีแง่ลบมากกว่าแง่ดีครับถ้าเราปลูกไซมัสคัสหมดเลยมันก็ยังไงอยู่ครับแต่ผมว่าไซมัสคัสมันก็ดีนะครับก็คือมันลูกใหญ่นะครับ มาแล้วว่ามันกรอบมันหวานนะครับความคิดส่วนตัวนะครับแต่ว่าผมก็เคยแบบ เขาเรียกว่าไงได้รับกระเช้าดอกกระเช้าผลไม้มาของพ่อนะครับ ไซมัสคัสเนี่ยอยู่เป็นเดือนสองเดือนไม่เน่านะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรความคิดส่วนตัวคือ เออมันน่าจะมีสารฟอร์มาลีนหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้มันกรอบไม่เน่าสักทีอ่ะทั้งที่มันได้แช่เย็นแช่แช่อะไรนะครับก็คือแบบ เป็นกระเช้าผลไม้อ่ะมี ไซมัสคัสอยู่ในนั้นน่ะมีองุ่นน่ะผมก็งงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่มันไม่เน่ามันไม่อะไรสภาพเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยสองเดือนเนี่ยครับ ผมก็ทำการปลูกของผมไปเรื่อยๆครับบรรยายไม่ตรงกับภาพนะครับก็แล้วแต่นะครับ เก็บไว้ดูไว้ในอนาคตนะครับ เพราะว่ายอดวิวยอดอะไรมันไม่ขึ้นหรอกครับ เราก็ทำไปเพราะเราชอบครับ เกษตรเพื่อความสุขนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับ เนี่ยครับ ก็ทำไปครับ ก็ปลูกด้วยมือนะครับ ปลูกก็ปลูกไปทุกที่ทั่วแดนแล้วครับ สูตรของเราที่ผสมดินก็จะมีหลายอันนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็มีมวล มีมวล ขี้วัวนะครับ ขี้วัว แกบ แล้วก็ถ่าน แล้วก็พวกดินผสมอะไรมากมายครับ ผสมมัวนิ่มไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่เราชอบครับ <laughs> มันก็ แล้วแต่ใครจะมีครับ วัสดุ วัสดุที่เหมาะสมในการปลูกพื้นที่นะครับ ผมพูดไม่ชัดนะครับ ก็เหมือน เอ ไอ ครับ ถ้าผมเอา เอ ไอ มาพากย์ก็ดีนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมเอาไว้พูด เอาไว้ฟังเองนะครับ ในอนาคตตอนแก่ชราแล้ว นี่ก็เป็นโรงเรือนของเราครับ ก็ทำการพรวนดินผสมดินไปนะครับ หลักๆก็จะมีแกบนะครับ มีมูลวัว แล้วก็ฟาง แล้วก็ มะ มะพร้าวสับนะครับ สำคัญสุดก็คือ ถ่านนะครับ คนไม่เอาถ่านอย่างผมนะครับ ก็ต้องใช้ถ่านเป็นส่วนผสมนะครับ เพื่อ เพื่อให้จุลินทรีย์มาอยู่นะครับ นี่ครับ ไอ้หนุ่มเสื้อเหลืองนี่ทายาทของผมเองครับ หลังจากผสมดินแล้วเราก็ปลูกต้นไม้ของเรานะครับ ปัก เข้าไปครับ เสาแล้วครับ เราก็ใช้เสาไม้ไผ่ของเรานะครับ ในสวนนะครับ ก็มาปัก เป็น เขาเรียกว่าไม้ค้ำ ไม้ ไม้ค้างให้ต้นองุ่นของเราเลื้อยขึ้นไปนะครับ ส่วนมากของผมส่วนนี้ก็คือย้ายจากสวนเก่ามาปลูกนะครับ ต้นไม้ก็ตายประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มันก็พูดยากนะครับ มันก็รอแร่นะครับ เพราะว่า เร่งด่วนครับ นี่ครับก็ปลูกกันไปครับ อันนี้ก็คือต้นใหม่ที่เรามาเอามาปลูกแทนนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยครับ ผมก็จะไม่บอกว่าโลกสวยนะครับ ว่าต้นเก่าที่ย้ายมาปลูกมันรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่รอดนะครับ มันตายสอง ตายส่วนมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนลักษณะของโรงเรือนของพ่อ ของเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็จะเน้นย้ำเลยเลยว่า การปลูกสวนองุ่นเพื่ออะไร เราต้องบอกตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ ปลูกเพื่ออะไร ปลูกเพื่อ ลดหย่อนภาษี ปลูกเพื่อให้ออกผล ปลูกเพื่อความสุข ปลูกเพื่อเป็นงานอดิเรก ก็แล้วแต่เราจะเป็นคน ตัดสินใจเองนะครับ ว่าปลูกเพื่ออะไรนะครับ หลักๆของผมก็จะปลูกเพื่อความสุขนะครับ ยังไม่ต้องดราม่านะครับ ปลูกลดหย่อนภาษีนะครับ ถ้าคุณจะลดหย่อน ลดหย่อนภาษีมากๆก็ แล้วแต่นะครับ ปลูกต้นมังคุดก็ได้ครับ สิบหก ต้นต่อหนึ่งไร่เป็นขั้นต่ำนะครับ รองลงมาก็จะเป็นพวกมะม่วง เงาะทุเรียน ยี่สิบ ต้นต่อไร่นะครับ ถ้าจะลดหย่อนภาษี ปลูกแล้วอย่าลืมไปแจ้งเทศบาลนะครับ ว่าเราปลูก พื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่ ที่ดินของเรานี้ เป็นพื้นที่ใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรนะครับ ต้องไปแจ้งเทศบาลด้วยนะครับ ถ้าไปแจ้งเทศบาลแล้วเทศบาลละเลย กรุณาเก็บหลักฐานไว้ด้วยนะครับ แจ้งการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ครับหนึ่งเจ็ดห้าได้เลยนะครับ ถ้าเราแจ้งมีหลักฐานชัดเจนนะครับ คือท่านไม่มาตรวจสอบอะไรเนี่ย อย่าลืมเก็บหลักฐานนะครับ เพราะว่าเทศบาล จะส่งหนังสือแจ้ง เขาเรียกราคาประเมินที่ดินของท่านแต่ละท่านไปนะครับ ถ้าท่านรวยนะครับ มีพื้นที่ดินเยอะนะครับ หลายพื้นที่ท่านต้องดูดีๆนะครับ ว่า ที่ดินของท่านราคาประเมินเท่าไหร่นะครับ ผมก็แนะนำได้ว่าในอนาคตนะครับ ภาษีที่ดินจะขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้ยังก่อนนะครับ ตอนนี้ยัง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาษีสูงสุดที่ดินนะครับ บวกภาษีโรงเรือนนะครับ ก็บวกภาษีรายได้เพิ่มอะไรมากมายครับ สรุปมันเก็บซ้ำซ้อนกันครับ แต่ว่าพูดไม่ได้นะครับ พูดมากไม่ ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเทศบาลจะไม่ได้เงินค่าภาษีที่ดินนะครับ เขาจะพยายามแจ้งท่านว่า เออ ภาษีที่ดินของท่านราคาประเมินเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ แต่เขาจะไม่บอกอะไรอย่างอื่นนะครับ เขาจะบอกแค่ราคาประเมิน ถ้าราคาประเมินสูง ก็เสียภาษีสูงนั่นเองครับ เขาจะไม่บอกว่าพื้นดินของท่านทำอะไรนะครับ ถ้า เขาเรียกพวกมหาเศรษฐี พวกมีที่ดินเยอะ เขาก็จะปลูกกล้วยลงก่อนเลยนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ปลูกกล้วยก็คือ กล้วยมันรื้อถอนง่ายครับ เมื่อปลูกไปแล้ว ถ้าคุณต้องการขายที่ดินด่วนหรือใช้ที่ดินกล้วยจะกำจัดง่ายนะครับ รองลงไปก็พืชหลายชนิดนะครับ แล้วแต่ท่านจะสรรหามาลงปลูกนะครับ จำนวนที่น้อยที่สุดคือมังคุดนะครับ สิบหก ต้นต่อหนึ่งไร่ ก็คือขั้นต่ำนะครับ ฟังดีๆนะครับ คือขั้นต่ำปลูก สิบหก ต้นต่อหนึ่งไร่สำหรับมังคุดนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เขาเรียกว่าลำดับรองลงมาก็จะมีพวกมะม่วง ทุเรียน มะพร้าว ที่ ยี่สิบ ต้นต่อหนึ่งไร่เป็นขั้นต่ำนะครับ ฟังดีๆ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นสวนองุ่นของเราครับ แล้วองุ่นต้องปลูก กี่ต้นต่อหนึ่งไร่ใช่ไหมครับ คำตอบก็คือ สามสิบห้า ต้นต่อหนึ่งไร่เป็นขั้นต่ำนะครับ ฉะนั้น โรงเรือนผมนะครับ ก็เป็นโรงเรือนขนาดเล็กนะครับ ขนาด แปด คูณสี่ นะครับ ต่อหนึ่งโรงเรือนครับ มีห้าโรงเรือนก็คือแปด อ่า ผมก็คำนวณผิดนะครับ แปด ยี่สิบ แต่ว่ามันมีระยะห่างระหว่าง โรงเรือนนะครับ รวมๆแล้วก็คือ แปด คูณสามสิบ นะครับ ก็เว้นระยะห่างระหว่างโรงเรือนนะครับ ก็ประมาณสองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะครับ ไม่ ก็ครึ่งงานกว่าๆนะครับ หนึ่งงานก็คือสี่ร้อยตารางเมตรนะครับ หนึ่งไร่ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับ พูดวนไปวนมานี่แหละครับ เพื่อความเข้าใจของใครก็แล้วแต่ <laughs> ผมไม่สนใจแล้วครับ นี่คือการผสมสูตรของผมนะครับ ในสวนองุ่น จากส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็จะ พบว่าการที่เราใช้ต้นพันธุ์เล็กนี่ ต้นมันจะเจริญเติบโตเร็วนะครับ แต่ว่า ต้นพันธุ์ที่มีตอใหญ่นะครับ ต้นพันธุ์ต้นเล็กก็คือกิ่งเขียวๆนะครับ เป็นต้นต้นพันธุ์ที่ใช้ตอเล็กนะครับ ก็จะเจริญเติบโต เร็วนะครับ พุ่งจวดจวดเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นตอพันธุ์ต้นใหญ่นะครับ มันก็จะไม่ตายนะครับ แต่ว่ามันจะเจริญเติบโตช้านะครับ หลักการผสมดินก็คลุกเคล้ารวมๆกันไปแล้วครับ ก็แล้วแต่นะครับ ยาก เต็มที่ครับ ผมก็จะพากมั่วๆของผมไปครับ ไม่สนใจคนดู <laughs> ก็ทำการผสม ดินให้มันเข้ากันนะครับ ก็พากไปมั่วๆของผมนี่แหละครับ ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็ทำเพื่อความสุขแหละครับ ตอนนี้มันยังไม่เห็นผลหรอกครับ พูดไปใครจะเชื่อ ถ้าองุ่นออกผลออกหมากแล้ว พูดยังไงมันก็ดูดีนะครับ จะมีใคร มาโปรโมทตัวเองว่า เฮ้ย ปลูกตอนนี้มันจะดีครับ มันจะดูดีอะไรในอนาคต ถ้าไม่มีประสบความสำเร็จมันก็ พูดไปก็งั้นนั้นนั่นแหละครับ ไม่มีใครเข้าใจหรอกครับ ให้เรา ตอบคำถามตัวเองว่าปลูกเพื่ออะไรครับ เออ เราก็ปลูกเพื่อความสุขของเรานะครับ ถ้าได้เห็นผลเนี่ยชัดเจนครับ รอบที่แล้วก็เห็นผลนะครับ แต่ว่าผลมันไม่เยอะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้พุนนิ่งนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ช่วงนี้เราก็ย้ายโรงเรือนมาเป็นโรงเรือนที่สองแล้วครับ ผมก็จะทำถึง อี พี ยี่สิบ นะครับ ในโรงเรือนที่สองนี่ครับ ต่อไปผมก็เปลี่ยนชื่อ อี พี ในอนาคตนะครับ เมื่อเห็นผลแล้วผมก็จะ เลิกครับ ไปทำอย่างอื่น อันนี้ก็เป็นโครงการเสริมเฉยๆครับ เผื่อคนสนใจนะครับ สำหรับพื้นที่ว่างในอนาคตนะครับ พื้นที่รกร้างว่างเปล่า จะเสียภาษี หกเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตนะครับ ตอนนี้ผมใบไกด์ไลน์ให้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อพื้นที่รกร้างว่างเปล่านะครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็น ว่าเฮ้ยเสียแค่นี้จะไปเสียอะไรมากแต่ว่าในอนาคต พื้นที่ในเมืองพื้นที่ราคาประเมินสูงจะเสียภาษีประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ ราคาประเมินร้อยล้านคุณจะเสียเสียภาษีหก หกล้าน ต่อปีนะครับฟังชัดๆนะครับ มันจึงบีบให้คนที่มีพื้นที่ เยอะพื้นที่ราคาประเมินสูงต้องทำอะไรบางอย่างกับ ที่ดินตัวเองนะครับถ้าไม่ทำอะไรบางอย่างนะครับ คุณจะถูกยึดที่ดิน ถ้าคุณไม่เสียภาษีภายในกี่ปีครับ รู้บ้างไหม ไม่รู้ผมจะบอกให้เลยครับในอนาคตถ้าใครไม่เสียภาษีที่ดินสิบห้าปีคุณจะต้องโดนยึดที่ดิน <laughs> ทำให้คุณต้องทำอะไรสักอย่างกับพื้นที่ดินแต่ว่าเกษตรกรไม่ต้องกังวลนะครับพื้นที่ของคุณนี่ราคาประเมินไม่สูงนะครับและว่าถ้าคุณไปสร้างบ้านไว้ในพื้นที่ของคุณนะครับราคาประเมินไม่เกินห้าสิบบาทเฮ้ยห้าสิบล้านดิต่อพื้นที่ก็จะไม่เสียภาษีหรือเสียภาษีต่ำลงนะครับฉะนั้นมันก็จะบีบคนรวยนะครับ ให้ขายที่ดินออกไปเพื่อใช้ประโยชน์เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสใช้ประโยชน์ แต่มันก็ เป็นดาบสองคมนะครับ คือในอนาคตมันจะเป็นภาษีที่แพงมากครับเหมือนเราจะเหมือนประเทศอังกฤษนะครับคนทำเกษตรคือคนรวยนะครับส่วนพวกอยู่แฟลตอยู่คอนโดนี่คือคนจนนะครับไม่มีปัญญาหาซื้อที่นะครับไม่มีที่ครับ พ่อแม่ขายที่ส่งควายเรียนเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นั่นคือเรื่องจริงนะครับ ในอนาคตคนไทยในภาคอีสานหรือว่าทุกที่ในประเทศไทยนะครับก็คือภาษีที่ดินมันจะแพงขึ้นมากๆนะครับผมไม่อยากพูดว่ามันคือความจริงของโลกของเราครับเราจะเหมือนอังกฤษนะครับคนที่ทำเกษตรคือคนรวยในอนาคตนะครับ ส่วนคนที่อยู่คอนโดคนอยู่แฟลตอยู่อะไรเนี่ยครับอยู่อพาร์ตเมนต์นะครับคือคนจนนะครับ ก็พูดไว้ให้ คนรุ่นใหม่คิดนะครับถ้าใครมาฟังนะครับ <laughs> ผมก็จะหัวเราะงี่เง่าผมไปครับ เราก็มาบอกความจริงนะครับนี่คือต้นองุ่นที่ตายแล้วจากการย้ายต้นนะครับสาเหตุที่ตายก็มีมากมายนะครับหนึ่งรากเคลื่อนสองรากแตกรดน้ำไม่ดีครับ การขนส่งไม่ดีแต่ว่ามันก็ตายครับ ผมก็พากของผมไปเรื่อยๆครับนี่คือสวนองุ่นของผมก็ทำไปนะครับย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่จะปลูกสวนองุ่นนะครับเพื่อลดภาษีที่ดินขั้นต่ำของคุณก็คือหนึ่งไร่ต่อสามสิบห้าต้นนะครับขั้นต่ำนะครับเมื่อปลูกแล้วอย่าลืมแจ้งเทศบาลให้มีลายลักษณ์อักษรด้วยนะครับว่าเรา ใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์ทางการเกษตรนะครับ คือใช้ที่ดินทำการเกษตรนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่คนไหนไม่ปฏิบัติหน้าที่ครับ แจ้งหนึ่งห้าเจ็ด และเราต้องมีหลักฐานด้วยนะครับ ว่าเราแจ้งแล้ว เพราะว่าเทศบาลจะได้ภาษีมากครับ ผมก็ไม่รู้พูดทำไมครับ ไม่เป็นผลดีต่อใครครับ แต่ว่าก็ต้องพูดไปครับ เพื่อให้ข้อมูลครับสำหรับคนที่ติดตามผมนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาฟังก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ ที่คุณสนใจในเรื่องการปลูกองุ่นนะครับ ปกติคลิปแบบนี้ก็ไม่มีใครดูหรอกครับ <laughs> นี่ก็คือสวนองุ่นของผมนะครับ ขนาด แปดคูณสามสิบ นะครับ เป็นห้าโรงเรือนเล็กนะครับ ก็ปลูกไปนะครับ ผมว่าจะทำระบบรดน้ำแบบ สปริงเกอร์แบบ ห้อยท่อ พี วี ซี ขึ้นมาข้างบนนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็แค่อัปเดตการปลูกต้นองุ่นนะครับ ต้นองุ่นของผมก็ ไปเอาต้นมาจาก งานเกษตรแฟร์นะครับ สาขาอะไรนะครับ เกษตรแฟร์ สาขาสกลนครนะครับ เฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ สาเหตุที่ไปเลือกก็คือมันเลือกได้ครับ ถ้าสั่งออนไลน์มันเลือกไม่ได้ครับ แต่ผมก็สั่งออนไลน์เพิ่มมาอีกนะครับ ตามความเหมาะสมตามพันธุ์ที่เราต้องการนะครับ โรงเรือนถ้ามีโรงเรือนสามโรงเรือนสี่ผมจะปลูก องุ่น นิ้วอะไรเขาเรียกแม่มดนะครับ นิ้วมือแม่มดนะครับ น่าจะ work นะครับ เพราะมันได้ยินว่าปลูกยากครับ สุดท้ายนี้เราก็พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ แล้วพบกับชออุ้มเกษตรวันหยุดนะครับ ในครั้งต่อไป บ๊ายบายนะครับทุกคน กดติดตามให้จะยินดีมากเลยครับ